สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงแวะกินข้าววันนี้ในช่อง Minere Be Around มิเนเร่พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคค่ะ ร้านเขาอยู่ตรงข้ามพุทธบูชา 25/1 จ้า ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ เอาละค่ะ พอมาถึงร้านนะคะ เราก็จดจดจ้องจ้องว่าแล้วก็สาวเท้าเดินเข้าไปค่ะ ร้านเขาเปิดตอน 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ หลังจากได้ที่นั่งเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นเมนูค่ะ มาถึงเราก็เลือกเลยค่ะ ว่าอยากจะกินน้ำซุปน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำนะคะมีได้เลือกเย็นตาโฟต้มยำจากราคา 55 บาท และเราก็ไปเตรียมหยิบเส้นมาใส่กันได้เลยค่ะทุกคน อีกเมนูหนึ่งของร้านค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีแบบพวกเมนูอาหารตามสั่งของทานเล่นต่างๆนะคะสปาเกตตี้ข้าวผัดกะเพราอะไรก็ตามค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งนะคะ วันนี้เราตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ แหมจดจดจ้องจ้องนะคะ ตรงสายพานน้ำอยู่สักพักก็ได้ใส่หมูยอทรงเครื่องมานะคะ มาถึง ถัดไป จะกินอะไรดี จะกินอะไรดีนะ ฉันไม่รู้ฉันจะกินอะไรดี มันเยอะแยะไปหมด ว่าแล้วนะคะ ก็หยิบกุ้งหมูสับมาจ้า เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมเอาปากหม้อลงไปในน้ำซุป และนี่คือหน้าตาน้ำซุปเย็นตาโฟต้มยำที่เมียได้สั่งมานะคะ เขาก็มีเครื่องแบบทั้งหมูสับกระดูกหมู ลูกชิ้นเห็ดหูหนูขาวอะไรต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ เราสามารถปรุงเพิ่มได้ด้วยอารมณ์เหมือนเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเส้นนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็เอาปากหม้อที่เราหยิบมานี่แหละค่ะ จุ่มลงไปซดขึ้นมาเหมือนกับดั่งเรากำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นเองค่ะทุกคน เมื่อสักครู่กินไปสองไส้มาต่อด้วยไส้หน่อไม้กุ้งกันค่ะ ก็แค่อยากลองแหละ ไม่ได้หิวเลย option ของคนกินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน มันก็ต้องมีหนังปลากรอบกันบ้างแหละใช่ไหมมาใส่ให้ครบค่ะ ไม่พอตามมาด้วยเส้นวุ้นเส้นเห็ดหอมทาดาน จริงๆแล้วนะคะเขายังมีวิธีการกินอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะนี่นะคะมิเร่ก็หยิบปากหม้อไส้กุ้งหมูสับขึ้นมาเพราะว่า ในบรรดาไส้ต่างๆนะคะเราชอบไส้เนื้อมากที่สุดแล้วนะคะแล้ววิธีการกินอีกแบบก็นี่ค่ะบนโต๊ะเนี่ยเขาจะมีโถนะคะที่ใส่ซีอิ๊วหวานไว้นะคะก็ให้กินแบบแห้งๆค่ะนี่เลยแล้วก็ราดซีอิ๊วหวานลงไปนะคะทุกคน แล้วเราก็ กินค่ะ จะบอกว่ากินแบบนี้อร่อยกว่าในน้ำซุปอีกจ้ะ เรียกว่ามองล่องน้ำที่พัดพาเอาไส้ผ่านไปแล้วก็ต้องหยิบกุ้ยช่ายขึ้นมาค่ะคือเรายังกินไม่ครบไส้ใช่ไหมคะเราก็เลยเอามาลองดู แต่ว่าติดใจค่ะก็เลยกินแบบที่ราดซีอิ๊วหวานแบบนี้นะคะ มีไส้กุ้ยช่ายค่ะแล้วก็มีอะไรก็ลองไส้ข้าวโพดด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมองไปมองมานะคะสายตามันก็เหลือบขึ้นไปค่ะทุกคนคือก็มองดูแหละว่าเขามีอะไรอีกบ้างนะคะปรากฏว่าไปเจอนี่เลยค่ะปากหม้อไข่ม้วน ก็เลยสั่งมาค่ะจานนี้เนี่ย30 บาทนะคะ ไม่ได้ชอบไส้กุ้งหมูสับค่ะก็เลยให้เขาห่อไข่มาให้จ้า มันก็ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าชอบแบบที่มันเป็นปากหม้อมากกว่าจ้ะทุกคน สำหรับมื้อนี้นะคะก็หมดไป390 บาทค่ะแต่ว่ามิเน่ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับน้องสาวอีกคนนึงค่ะเอาล่ะสำหรับแวะกินข้าววันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะรบกวนช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย